สวัสดีครับ สองหกหนึ่งศูนย์ ครับผมวันนี้ผมจะมาพามาเปลี่ยนนะครับผ้าเบรกของเจ้าตัว Yamaha Nmax นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ
อ่ะแล้วมาถึงตรงที่ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าเราควรเปลี่ยนผ้าเบรกเมื่อไหร่นะครับผมถ้าตามในคู่มือของ Yamaha เนี่ยเขาก็จะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะนับกันที่จริงๆแล้วตามคู่มือเนี่ยจะให้เราเช็คอ่า หนึ่งพัน โล สี่พัน โล แล้วก็ แปดพัน คือทุกๆ สี่พัน หลังจากพันโลไปแล้วก็คือทุกๆ สี่พัน ก็เขาก็จะให้เราเช็คดูว่าผ้าเบรกหมดหรือยัง มีการสึกหรอหรือยัง ถ้าหมดก็สามารถเปลี่ยนได้เลย อย่างในกรณีของผมเนี่ยตอนนี้รถของผมประมาณ ห้าพัน กิโล ก็ จะต้องเช็คแล้วจริงๆนะครับ ซึ่งผมไปที่ศูนย์บริการมาล่าสุด เช็ค สี่พัน มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูให้ผมเลยนะ แต่ผมก็มาสังเกตเอง เพราะเราก็ศึกษาข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็ศึกษาดูแล้วเนี่ย วันนี้ก็เลยนำวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ พร้อมวิธีสังเกตดูว่าเราจะสังเกตดูยังไงว่าผ้าเบรกเราใกล้หมดหรือยังนะครับผมหนึ่งนะครับผมก็คือลองหมุนล้อดูนะครับ มันจะมีเจ้าตัวอยู่ตรงอยู่ตรงผ้าเบรกเนี่ยมันจะมีซึ่งผู้ผลิตเขาทำออกมานะครับ เพื่อให้เราได้ยินเสียงเวลาผ้าเบรกใกล้จะหมด มันจะดังแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาขี่ไวๆของบางคันก็จะดังซิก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 อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแหละครับคือเสียงที่เจ้าตัวนะครับ มันเตือนเราแล้วว่าผ้าเบรกใกล้จะหมดนะครับสองนะครับผมถ้าหนักกว่านั้นนะ ถ้าเราไม่ได้ยิน อาการต่อมาก็คือจานเบรกจะเป็นรอยแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือผมใส่หมวกกันน็อกตลอดเลย แล้วผมวิ่งส่งอาหารนะครับ ก็ผมไม่ได้ยินเลยว่ามันดังซิกซิกซิกหรือยังไง บิดเต็มที่เบรกเต็มเหนียวนะครับ ก็ได้รายขึ้นมาเลยนะครับ มันไปกด นะครับทำให้มันเริ่มเป็นรอยแล้วนะครับผมที่สามนะครับ ก็ให้เราดูตรงร่องของจานเบรก ตรงนี้ อ่ะ ดูว่าร่องจานเบรกเนี่ยร่องเนี้ยร่องผ้าเบรกนะครับ มันหายไปหรือยังนะครับ เมื่อกี้ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าร่องผ้าเบรกไม่มีเนี่ย ก็คือผ้าเบรกเราก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับผม
อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ให้เรามาดูที่ตาแมวตรงปั๊มเบรกนะครับ มันจะมีนี่ มันจะมีตาแมวอยู่ ถ้าน้ำมันมันลดลงก็คือผ้าเบรกมันเหลือน้อยนะครับวิธีหนึ่งที่ผมจะคิดออก
วิธี
ตอนนี้นะก็คือการแกะปั๊มเบรกออกมาดูนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลยนะครับผมที่แกะปั๊มเบรกก็จะแกะน็อตสองตัวนะครับ ผมจะใช้น็อต อ่าบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวที่สองจะอยู่ใต้ สายเบรกด้านล่างนะครับผม เมื่อไขน็อตออกมาสองตัวแล้วนะครับ ปั๊มเบรกก็จะเลื่อนออกมาเลยอย่างนี้นะครับผม
โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ้าเบรกเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนนะครับ <laughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะปลด สายเบรกลงด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อหลบตรงนี้ผ้าเบรก ปั๊มเบรกก็จะออกมาได้อิสระมากขึ้นนะครับผมลองพลิกดูด้านล่างเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับมุมนี้ว่าผ้าเบรกเหลือน้อยมากนะครับผมแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วครับก็เรียกว่าหมดไปเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการแกะผ้าเบรกออกมาเพื่อเปลี่ยนนะครับผมขั้นตอนการแกะผ้าเบรกออกนะครับผมให้เรา หงายผ้าเบรกแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีสลักกิบล็อกอยู่นะครับให้เราใช้คีมปากจิ้งจกหรือไม่ก็ไขควงก็ได้ครับ คีบมันออกมาตรงๆแบบนี้ได้เลย นะครับ อืมนี่นะครับ ดึงออกมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับให้เราดันเจ้าตัวคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับดันกลับหลังไปแบบนี้ อ่านี่อย่างนี้นะครับผมผ้าเบรกก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้จะหลุดออกมาเห็นไหมครับหลุดออกมา เห็นไหมครับผ้าเบรกบางมากหลังจากนั้นนะครับจะมีกิฟอีกหนึ่งตัวนะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกอีกตัวหนึ่งนะครับเอ้ยอึ๊บ อ่ะตรงนี้จะมีสลัก ให้เราดันสลักออกมา แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม อ่ะ ดึงออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หงายจริงๆผ้าเบรกก็พร้อมจะหลุดแล้วล่ะนี่ นะครับ นี่ หลุดแล้วนะครับผม คือนี่นะครับ เจ้าตัวปั๊มตัวนี้นะครับมันจะดันออกมาก็ให้เราดันกลับไปก่อนนะครับ ใครไม่ไหวอาจจะใช้ไขควงดันได้นะแต่นี้ผมดันไหวอยู่อ่ะ ดันให้มันกลับไปแบนแบบนี้และนี่ก็คือสภาพผ้าเบรกที่หมดแล้วนะครับผมแทบจะหมดแล้วล่ะเห็นไหมว่าขีดนี้ที่ผมบอกไปขั้นต้นนะครับที่เราดูแบบเนี้ย คือขีดมันหมดไปแล้วเห็นไหมครับมันไม่เห็นเลยแมมองแนวเนี้ย เป็นไงครับ หมดเกลี้ยงเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้จานเบรกของผมเนี่ยเป็นรอยเลยนะครับเพราะว่าผ้าเบรกมันน้อยมาก เนี่ยครับข้อเสียของการใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสำหรับผมนะ <laughs> คือเราไม่ค่อยได้ดูเนาะเราวิ่งส่งอาหารนะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ยินเสียงมันเตือนนะครับก็ทางที่ดีก็ให้เราเช็ค เช็คระยะนี่แหละเช็ค หนึ่งพัน โลก็ดูผ้าเบรกเช็ค สี่พัน โลก็ดูผ้าเบรกแต่เนี้ยที่ศูนย์บริการเขาไม่ได้ดูมาให้ผมนะเพื่อนๆผมต้องมาอ่าน ในคู่มือแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมันต้องดูนี่หว่าก็เลยมาดูสรุปก็จริงด้วยครับผ้าเบรกผมนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ ก็มาเปลี่ยนผ้าเบรกกันจริงๆแล้วการเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยจะต้องบอกก่อน วันนี้ผมไม่มีจาระบีนะครับถ้ามีจาระบีเนี่ยกลับไปดูคลิปที่เปลี่ยนผ้าเบรกฟีโน่เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผมจะดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็ดึงตัวนี้ปึ๊บออกมาเลยจำได้ไหมแล้วก็หล่อจระบี ลงไปมันควรจะทำนะครับเพื่อที่จะทำให้คาลิปเปอร์เนี่ยมันโยกอิสระเวลาเราเบรกคาลิปเปอร์มันก็จะขยับมันจะต้องขยับได้ นะครับ ก็จะทำให้มันเบรก smooth ขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมดันเจ้าตัว ปั๊มตัวนี้กลับไปให้มันเรียบสนิทอย่างนี้ก่อนก่อนที่จะใส่ผ้าเบรกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดคร่าวๆเนาะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ผ้าเบรกกันนะครับลืมบอกไปเลยครับผมสำหรับคนที่ ไม่อยากจะไปซื้อผ้าเบรกศูนย์บริการนะครับอย่างพวก Grab Food เหมือนผมเนี่ยหรือว่าเป็น Food Panda ก็ตามนะครับหรือเป็นพี่ๆที่ขี่ Delivery Line Man เอยต่างๆนานา นะครับ Get Food อะไรต่างๆเนาะ อาจจะแบบเฮ้ยโหผ้าเบรกศูนย์แพงว่ะเราต้องขับรถตลอดราคาค่อนข้างสูงนะครับจะให้เรามาเปลี่ยนทีละสี่ห้าหกเจ็ดร้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวได้เนาะบางทีเราก็คนหาเช้ากินบ่ายกินข้าวไม่ไหวนะครับหิว นะครับก็ เลยจะต้องหาผ้าเบรกอื่นเอ้ยจะมีผ้าเบรกอื่นไหมล่ะที่มันเหมือนกันทดแทนได้นะครับก็มีครับผมมาบอกกันวันนี้นะครับสำหรับผ้าเบรกหลังนะครับผมให้เราไปซื้อของ Spark หรือ Fino ก็คือเบรกเบรกหน้าของ
Okay.
Spark หรือ Fino นะครับส่วนเบรกหน้าให้ซื้อเบรกหน้าของ Grand Filano มาผ้าเบรกหน้าของ Grand Filano ผ้าเบรกกันนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราดันคาลิปเปอร์ไปข้างหลังให้สุดก่อนแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราหงายขึ้นแบบนี้เลยครับ เอาผ้าเบรกมันจะมีสองชิ้นเนาะมันจะมีชิ้นเล็กอันนี้ผมเรียกชิ้นเล็กเนาะ อันนี้เรียกชิ้นใหญ่เพราะมันมีห่วงนะครับเอาแบบไม่มีห่วงมาก่อนนะครับหงายผ้าเบรกอย่างนี้นะครับผม ตรงนี้จะมีช่องแหลมๆตรงนี้ให้ใส่ผ้าเบรกลงไปเราก็ใส่ผ้าเบรกลงไปตรงแหลมๆตรงช่องนี้เลยนะครับ อ่ะวางไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างนี้เนาะวางไปในช่อง อีกอันนึงนะครับเอาห่วงมาใส่ห่วงตรงนี้ก่อนนี่ครับใส่แบบนี้ อ่ะแล้วก็บิดลงมาแบบนี้นะครับผม อ่ะอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วให้เราคว่ำครับแล้วเอาแกนแท่งนี้นะครับที่เราออกไปตอนแรกเนี่ย มาสอดนะครับสอดให้มันเข้ารูผ้าเบรกทั้งสองอันนะครับผมแบบนี้ เมื่อเราดันเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วนะครับผมเราจะเห็นรูอย่างนี้เนาะ ให้เราหันเอาตัวคาลิปเปอร์คือออกไปนอกตัวเรานะครับ และเราหยิบกิ๊บ ตัวนี้ที่เราดึงออกไปตอนแรกออกมานะครับหันตัวหยักๆไปทางด้านขวาครับแล้วเสียบกิ๊บเข้าไปในรูนะครับ ถ้ารูไม่ตรง นี่ก็เป็นอย่างนี้นะถ้ารูไม่ตรงเนี่ยเราก็มามาหมุนตรงนี้เห็นไหมครับ หมุนหมุนให้รูมันอยู่ตรงแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะเสียบกิ๊บเข้าไปได้เท่านี้ เรียบร้อยเลยการเปลี่ยนผ้าเบรกง่ายมากนะครับเสร็จแล้วให้เราถ่างผ้าเบรกไว้อ่ะถ่างแบบนี้ ห้ามใครไปกำเบรกนะตอนนี้เพราะตรงนี้จะได้กว้างครับ เราจะได้เอามันเข้าไปง่ายๆเลย นี่ อย่างนี้นะครับ ง่ายละ เสร็จปุ๊บน็อตนะครับ ยัดไปเลยตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ บนล่างความยาวเท่ากัน ก็เท่านี้เลย เสร็จแล้วเราก็อัด น็อตสองตัวนี้ให้แน่นนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหลังก็เรียบร้อยแล้วครับผ้าเบรกหน้าใช้หลักการเดียวกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ อย่าลืมครับผม ถ้าเบรกหลังนะครับ ให้เราใช้ของ Spark หนึ่งสามห้า หรือว่า Fino นะครับ เป็นบอกบอกเขาว่า ผ้าเบรกดิสหน้าของฟีโน่ ส่วนผ้าเบรกหน้าของรถเราเนี่ยก็ให้ซื้อเบรกดิสหน้า ของแกนฟิลาโน่นะครับ ก็จะเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ตรงนี้ลืมบอก ก่อนอัดน็อตพลาดจนได้ ก่อนอัดน็อตนะครับ อย่าลืมเอาสายตัวเนี้ยแอบเข้าไปในนี้ด้วยนะครับผม ก็คือเอาน็อตออกก่อน แล้วก็เอาสายเข้าไปคล้องในตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับ มันจะมีห่วง เอาไปคล้องก่อนนะครับ โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ